ครับ สวัสดีครับ ในวันนี้ก็จะพามาชมในส่วนของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงสัญญาที่ สามขีดสาม ลำตะคองถึงบันไดม้าครับ ถัดจากอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงไม่ไกลนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์รถไฟทางคู่นะครับ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากอุโมงค์ของรถไฟทางคู่นะครับ ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระนะครับ ในบริเวณนี้ก็จะอยู่ที่สถานีคลองขนานจิตนะครับ อยู่บริเวณเขื่อนลำตะคองครับ ในส่วนของรถไฟความเร็วสูงเองก็จะอยู่ภายในอุโมงค์อยู่ครับ สถานีคลองขนานจิตนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของสัญญาแรกของทางรถไฟทางคู่นะครับ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ ในส่วนของเดือนที่ผ่านมานะครับ เห็นว่าจะมีการเปิดในส่วนของการเดินรถในส่วนของสามสถานีแรกนะครับ คือคลองขนานจิต สถานีจันทึก แล้วก็สถานีซับม่วงก่อนนะครับ ในระยะแรกของรถไฟทางคู่นะครับ สถานีคลองขนานจิตเองนะครับ ก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ ในวิวด้านหน้านะครับ จะเป็นในส่วนของเขื่อนลำตะคองนะครับ แล้วก็มอเตอร์เวย์กรุงเทพนครราชสีมานะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากครับผม ส่วนด้านหลังสถานีก็จะเป็นในส่วนของภูเขานะครับ ในส่วนของสัญญาที่ สามขีดสาม นะครับ ช่วงลำตะคองนะจะเป็นในส่วนของอุโมงค์นะครับ ก็จะมาทะลุในส่วนของที่เราเห็นในช่วงต้นคลิปนะครับ ที่จะคู่ขนานกับทางรถไฟทางคู่นะครับผม ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระหลังจากออกจากสถานีคลองขนานจิตแล้วนะครับ แนวทางรถไฟของเอ่อรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะวิ่งลงไปในเขื่อนลำตะคองนะครับผม ก็จะผ่านสถานีจันทึกสถานีซับม่วงนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ถัดจากสถานีซับม่วงมา ก็จะเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับผมก็เห็นด้วยนะครับที่จะมีการเปิดเดินรถในส่วนของทางคู่ช่วงคลองขนานจิต จันทึกซับม่วงนะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนก็อาจจะช่วยในเรื่องของการสับหลีกเวลาการเดินทางนะครับ อาจจะได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเข้าในส่วนของสถานีซับม่วงแล้วนะครับ แนวรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็เบี่ยงขึ้นมาจากเขื่อนลำตะคองแล้วนะครับผม ก็จะเข้าสู่สถานีซับม่วงแล้วก็เป็นทางยกระดับนะครับผม ในส่วนของสัญญาที่ สามขีดสาม บันไดม้าลำตะคองเนี่ย มีบริษัทที่เข้ามารับในการดำเนินงานนะครับ เป็นบริษัทไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัดนะครับผม มูลค่างานก่อสร้างอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ในส่วนของสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับสถานีซับม่วงนะครับผม ซึ่งห่างจากสถานีปากช่องเดิมนะครับ มาประมาณ ห้า กิโลเมตร จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ของกรมธนารักษ์นะครับ ซึ่งอยู่ในการดูแลของกองทัพบก ทำให้ไม่ต้องเวนคืนที่ดินนะครับ และสามารถพัฒนาพื้นที่ของกรมธนารักษ์ได้อีกหลายพันไร่เลยนะครับ ของสถานีรถไฟปากช่องนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นที่หนึ่งจะเป็นทางเข้าสถานีลานจอดรถและสถานีรถไฟทางคู่ใหม่ ชั้นที่สองก็จะเป็นทางเข้าหลักและพื้นที่พาณิชย์ในสถานี ชั้นที่สามก็จะเป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋วและโถงรอคอย ส่วนชั้นที่สี่จะเป็นชานชาลารถไฟความเร็วสูงนะครับ ในส่วนนี้ก็เริ่มมีความคืบหน้าบ้างแล้วนะครับ มีการสร้างฐานรากนะครับ มีการ เทคอนกรีตตอหม้อนะครับ แล้วก็ขึ้นโครงสร้างนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมีการนำ segment มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ความคืบหน้าก็ไปเรื่อยๆครับ เหลือแค่ในช่วงที่เป็นแนวทางวิ่งลงไปในเขื่อนลำตะคองครับ อาจจะรอในส่วนของฤดูแล้งอย่างเงี้ยครับ ฤดูร้อนก่อน เพราะว่าตอนนี้น้ำในเขื่อนก็ค่อนข้างเยอะเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้บางช่วงอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มใกล้เข้าสถานีปากช่องแล้วนะครับ ก็จะเริ่มมีในส่วนของงานเสาเข็มนะครับ งานเทฐานราก เทคอนกรีต แล้วก็ขึ้นโครงนะครับ ต่อหม้อนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็สังเกตดูมีความคืบหน้าไปเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานต่อหม้อแล้วนะครับผม ตรงนี้มีในส่วนของการเทคอนกรีตแล้วขึ้นเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มมีการนำ segment มาวางบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่สถานีปากช่องแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ